สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน นางสาวเบญจมาศ รูปสม พิธีกรดำเนินรายการข่าวพลับพลาไชยนิว ในส่วนของงานประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย มีข่าวสารและกิจกรรม มาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบ โดยเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพีรศักดิ์ มาศศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย เข้าร่วมโครงการธรรมสวนะสัญจร หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลพลับพลาไชย ณ วัดโนนหนองแปน ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย เข้ารับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเซ็นทาราไลท์ ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ จัดโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อเวลา แปดนาฬิกา วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย เข้าร่วมงานพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกศิวะ พระมรทัต ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ สิบ ปฏิบัติหน้าที่กรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัย เป็นประธานอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน ถวายที่ประชุมสงฆ์วัดโพธิ์ทองเจริญบ้านขาม โดยคุณแม่บุญช่วยมาศรีเป็นผู้กราบถวายบังคมทูลขอพระราชทาน ณ อุโบสถวัดโพธิ์ทองเจริญ ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกศิวะ พมรทัต ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ สิบ ลงพื้นที่ติดตามและให้กำลังใจตัวแทนเกษตรกร ของกลุ่มธนาคารโคกระบือตามพระราชดำริ ตำบลพลับพลาไชย หมู่ที่ หก ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย รับการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ประเด็นการขับเคลื่อนและติดตามภารกิจที่สำคัญ ตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชยค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย จัดประชุมพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุม องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชยค่ะ ประชาสัมพันธ์แจ้งการชำระค่าธรรมเนียมเก็บขยะมูลฝอย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดต่อสอบถามชำระเงิน โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง งานจัดเก็บรายได้อบต.พลับพลาไชย หรือแอดไลน์พลับพลาไชยค่ะ ในขณะนี้องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย มีช่องทางการประชาสัมพันธ์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทาง นั่นก็คือ TikTok หรือพิมพ์คำว่า อบต. จุดพลับพลาไชย ดิฉัน นางสาวเบญจมาศรูปสม ขอจบการนำเสนอข่าว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้อบต.พลับพลาไชยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ